อีสามาวดี มึงนี่ดีนักดีหนานะอีเลวฮะ วันนี้มึงก็ต้องขาดจากพ่อจากลูก มึงก็ต้องออกเดินทาง ไปแต่นะอีตัวดี ประชาชนกำลังสรรเสริญเมื่อกลับเลวไม่มีมนุษย์ที่จะเปรียบ เลวสุดที่จะเลวไป ได้กวางซ่านแล้วบิดา ดอกอยู่ป่าปักอีกมารดารัก ซ้ำเติมว่า พี่น้องอาว่าซามาเจ้าผิดเลย แต่ไม่กล้าตอบประวาจาความแต่โศกาไหลเขาจะลาไปได้ เจ้าส่งไส้คนลามา แล้วองค์กษัตริย์ทานสัตว์ด้วยเหตุการณ์ให้มึงไปกับไอ้ข้อทาน สมมามา เธอจับไม้ไม้จะตีพร้อมจนดีก็มารองดา สำเร็จแล้วพากันนิกากลับสู่ปราสาทเลย เจ้าสามาวดีในตอนนี้จะรู้ตัวสร้างความดีได้รับผลชั่ว และเพื่อนยิ่งหา เวรติดตัวจนปางใน องค์กษัตริย์ผู้ประเสริฐเลิศพบปากไกลเปลือยกายใหญ่แล้วก็ลาย ตายไปข้อทาน ไปสามาวดี กูจะเปลือยกายไล่มึง ให้มึงไปอยู่ก็ไปขอทานในเมื่อมึงรักชอบ พ่อขา ลูกไม่ได้รักชอบอย่ามาพูด ลูกวางทานเพื่อผลประโยชน์ และเพื่อความสุขในอนาคตข้างหน้า อีเวน มึงให้เป็นของขวัญ สัญญากันเอาไว้ว่าจะพบกันใหม่ แล้วจะมากลับพูดอย่างนู้นอย่างนี้ ใครไม่อยากจะควังมึงฮะ ไปสามาวดีไปผู้ใหญ่ พ่อขา พ่อ ยังให้ลูกไปไหน ลูกเป็นผู้หญิง พ่อขา จะไปอาศัยใคร อันตรายพ่อ ว้าย เปลือยกายลูกทำไม พ่อขาอย่าเลยนะไปเวน เลวชิบหมาย กลับมาตายหานะกูจะบอกให้ อย่ากลับมานะ ดูสิครับท่าน ผู้ใหญ่ นี่แล้วก็เรียกว่าขาดความเป็นธรรม ไม่ได้เชื่อคำโบราณที่ท่านกล่าวเอาไว้ ว่าคนเราควังสักหูแล้วก็วายสักหู อย่าควังความแต่ข้างเดียว นี่พระองค์มาหลงเชื่อกันนิกา จนถึงกับเปลือยกายสามาวดีลูกคนเล็ก ไล่เขาจากบ้านจากเมืองไป สามาวดี หล่อนตั้งใจทำบุญ แต่ผลสะท้อน มาตกเป็นคนเลวไปเสีย หวังความสุข แต่ตกลงมาได้รับทุกข์ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ได้กล่าวเทศนา ว่าคนเรา สร้างความดีจะได้รับผลดี สร้างความชั่ว จะได้รับผลชั่ว และการทำบุญ เราทำด้วยอะไร จะได้รับอานิสงส์เช่นนั้น นี่สามาวดีหล่อนทำบุญกับผ้า แล้วทำไมล่ะครับท่าน ที่หล่อนถูกเปลือยกาย องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์กล่าวเทศนาหลอกลวงประชาชนแล้วกระมัง แต่ไม่เป็นไปเช่นนั้น พี่น้องทุกคนต้องอย่าเปลี่ยนใจ อานิสงส์จะได้ประสบก็ในวันหนึ่งข้างหน้า โอวาสามาวาดี ยาและเวไน ยาไม่มีพา ว่าสามาวาดีพี่น้องเอ้ยอย่าไม่มีผ้าอก เพื่อนสาวที่กล่าวข้า คิดแลและเพื่อนยิ่งเออ ยังเอาหน้าไว้ไหน จะวิ่งจากป่าวังไม่ให้เจอหน้าใคร เพราะลายใจนักหน้านิสามาวาดี โอ้อามกรอบวังไม่ให้ปอบแล้วนี่นะกับคนไหน เจ้าลำไรอามลากพี่น้องเออรีบวิ่งจากกรุงศรี จะวิ่งป้านตุงนาและมาตันตีและตั้งสามาวาดี หมดแล้วแม่มันไม่มีเครื่องแต่งตัว ว่าเครื่องแต่งตัวตั้งสามาวาดี ท่านที่เคารพ เราจะย้อนกล่าวถึงครอบครัวของชาวนา ชาวนาสองผู้นี้ น้ำใจก็เป็นธรรม เขาก็ได้ปฏิบัติ ตามคำสั่งสอนของพระศาสดา ตามที่พระศาสดาได้กล่าวเทศนาไว้ว่า ธรรมจารีสุขังเสตี ผู้ใดปฏิบัติธรรม ผู้นั้นจะได้รับถึงความสุข ในครอบครัวนี้ก็จะเป็นสุขกันยังไง โปรดติดตามรับฟังเถอะครับคุณ ว่ายกครอบครัวของชาวนา และพี่น้องเพราะธรรมาอยู่ปกครอง คนทั้งสองก็เป็นสุขว่าสนุกสนาน คือนายแก้วนางกิมโค้งไม่ได้อวดโกงและก็รำคาญจนเพื่อนบ้านนิยมชอบ ตามระบบการ มีลูกคนหนึ่ง นี่เป็นผู้หญิงชื่อก้าวแก้ว สวยนักแล้วโซ่ผ้ามันว่ากัน เนื่องจากพ่อแม่แล้วใจเย็นกว่าบำเพ็ญทาน สุขสำราญในครอบครัวนี้ระหว่างผัวเมีย ฮารีนองกิมคง พี่มีเรื่องที่จะพูดกับน้อง ว่าครอบครัวของเราจะร่มเย็นเป็นสุขเนื่องโดยหลักสามประการ หนึ่งเว้นจากโรคภัยไข้เจ็บ สองเว้นจากเผื่อหนึ่งชาริษยาพยาบาท สามมีทรัพย์สินที่จะพอใจพอใจไม่ถึงกับติดหนี้สิน นั่นก็บายใจแล้ว คราวนี้เนี่ยตั้งแต่เริ่มแต่งงานกันมาเราอยู่กินกันมาเพื่อนบ้านก็ไม่รังเกียจเพราะเราเป็นคนที่มีธรรมในใจ รู้จักโอบอ้อมอารีรู้จักไมตรีเพื่อแพ้กับเพื่อนใกล้เคียง เรียกว่าเราตั้งอยู่ในพรหมวิหารสี่ ก็อยู่กันมากันมากันนั้นแหละจนได้ลูกยิ่งคนหนึ่งชื่อก้าวแก้ว ก็เพิ่งเกิดเรา2-3 เดือนมาเนี้ย คราวนี้ผีนั่นน้องเออว่างนี้รู้สึกว่ามันนักใจ คนเราเล็กไม่มีลูกกันอย่างหนึ่ง พอมีลูกกันกาอย่างหนึ่งแล้วมันถูกไปในอนาคตของลูก คราวนี้เพราะผีนั้นไม่ใช่ได้อยู่บ้านประจำ คนชายเรามันต้องทำงานนอกบ้าน คราวนี้คนยิ่งเป็นแม่บ้านต้องทำงานอยู่กับบ้านกับเรือน คราวนี้ผีกลัวว่าการอบรมสั่งสอนลูกของน้องนั้น อาจจะทำให้ลูก เปลี่ยนแปลงอุปนิสัยไปเสียได้ เขาว่าแนวเด็กในวันนี้มันจะเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้า ถ้าผู้ใหญ่อบรมไม่เสียเด็กกับปล่อยเสียกันไปหมด คราวนี้บุคลิกลักษณะของอีกาวแก้วลูกสาวเราน้องแน่ที่ตาน้อง ถ้าน้องให้การศึกษาดีอบรมดี น่าจะได้รับตำแหน่งคุณนาย ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ คราวนี้เรานี่หวังเพื่ออนาคตลูก ไอเรานี่ อาชีพชาวนาน้องมันแรงแค้น ถึงฤดูถอยก็ต้องถอย ถึงฤดูปักดำก็ต้องปักดำ ฤดูเก็บเกี่ยวแล้วก็ต้องเก็บเกี่ยว คราวนี้เมื่อหมดในพลานั้น ก็ต้องยุ่งยากกับเลี้ยงวัว กันนี้เพราะวัวนั้น สัตว์ชายเป็นพาหนะของเราถ้าไม่ดูแลเลี้ยงมันอย่างดีกะ เหมือนว่าแหละ เอาไรชายลาวลงมันต้องพยายาม คณีผีนั้นวันนี้ต้องการโยกไปตอนคู่วัวให้กินน้ำ เพราะว่าน้ำเคยการูอยู่วะ ไอเราพออีกินพออีอาบเรานั้นพอปลำไปได้ขุดบ่อขุดไรเอาแต่ว่าน้ำวัวกินนี่แล้วมันเวทนา มันยังน้องเดียวแต่น้องในนาเราเท่านั้น แล้วมากวนใจกับไอ้โม่เด็กลุงวิทย์ลุงวาดลุงโครนลุงชุ่ม แต่เห็นว่าเบาใจไปแล้วและเทียงว่ามาประชุมกันพร้อมกี่ปางน้อง ผีก็ได้พูดสั่งเสียไปไว้ช่วยเตือนเด็กเตือนเล็กอย่าลุงวิทย์ลุงวาดอย่าลุงโครนลุงชุ่ม เพื่อไว้เป็น เพื่อว่าไว้ชายเป็นสาธารณะของหมู่บ้าน ไอ้เราก็ไม่ใจว่างใจท่วนตัวเห็นกับเพื่อนทุกครอบครัวเลย ไม่ได้รังแกใคร การเหตุที่เราพูดออกไปซะน้องในนาเพื่อนก็เราไม่พูดให้เพื่อนเกลียดปาก อันนี้เพราะน้องในนาเองถือว่ามีสิทธิ์ได้เสียขาบำรุงทองถีถูกต้อง การนี้ผีไปตอนกู้หวยกินน้ำแต่จะข้อสั่งน้องกิมโค้งไว้นะน้องนะ ลูกจะรองลูกจะลำเราพยายามกล้อมใจลูก เก็บเอาคำพูดที่ดีๆเข้ามาอ่อนวอน หยาบชายคำหยาบชาทารุณเห็นรกกระปรกลามกอนาจารนี่อยากเก็บมาว่าลูก นี่ผีเคยเห็นมามากแล้วน้องบ้านใกล้เคียงกับเรานี่แหละแต่ว่าเป็นเคยเหยามาพูดเลยเผื่อนมีเกลียดปาก ถ้าเวลาลูกรองแล้วเธอพูดระโบระเบ้ไรไม้ไปต่างๆนานา ว่าเอ้ยเปรตนี่รองถอย รองทำไรรองอีตายโหง ว่าพอโปมันขวาผ้าเดียวเร็วนะ ว่าพอมันไปตกบ่อขอหักสื่อ ที่รองเปรต มันไม่ดีน้องไอเด็กรองเหลืองของเด็กเหลืองไรที่ไปได้ไม้ถึงผู้ย่อย ทุกกะบางคนตาลูกรองกลาเขาจริงเลยรองเปรตปนี้กูหักคอจักขี้เดียวนั่นเลย แต่นี่ตึงคราวมันลูกเรานี่น้องกิมคงไม่ใจลูกเคยนี่น้องที่หักคอจักขี้ น้องเหงาใบพันเป็นนันคาดน้องนาน้องกิมคง แหมถ้าพูดถึงความจริงพี่แก้วไม่น่าเหี่ยวมาแล้งแล้วพี่แก้ว ข้าวแกจันเรียบร้อยนั่นพ่อเสียแล้วค่ะ ทุกเลยน้องแต่พี่ยังพยายามอบรมเพื่อก้าวหน้าไปถึงอนาคตลูก คันนี้ลูกเราลาวก็เหมือนกันเวลาโตขึ้นมามันจะไปเที่ยวไปรีบ้านนึงบ้านใดก็ตามแต่น้องเราต้องมอง ถ้าบ้านน้อยเขาเล่นแต่การพนัน บ้านน้อยเขากินแต่ทุรา แต่นี่บ้านน้อยเขาเรียนหลักเล็กขโมยน้อยพวกนี้ เราอย่าให้ลูกเราปล่อยเป็นเด็ดขาด กลัววันนี้ไส้เด็กมันจะปล่อยเชื่อมไปในอารมณ์ที่ไม่ดีแล้วลูกเราเสีย แต่ตาบ้านน้อยมีบัณฑิตบ้านน้อยมีนักปราชญ์ ก็เอาเลยน้องให้ลูกเราไปเที่ยววันหนึ่งอย่างขำก็มีประโยชน์ จะได้รับความรู้จากเขาผู้นั้น ให้น้องกิมโค้งจำมาจะถาวันน้องนะ แหมเรียบร้อยเลยค่ะ นี่พูดไม่ใช่ย่อตัวพี่แก้วตาจ้านเป็นคนที่ไม่ดีข่าวเคยได้กับพี่แก้วมานั้น อย่าว่าตีตีกันเหมือนวัวเหมือนควายเดี๋ยวค่ะแต่โคกวัวฉันตักพกกับพี่แก้วไม่เคยโคกเห็นไหมล่ะ แต่กูโคกมึงใส่นี่วัวมึงไม่ใจถุงเราอ้วนปล่อยคอนี่ กันมึงดีแล้วกูปรำเลยนักหน้านี่ เกาเลยน้องเอออยู่ความ บ้านเนี่ยก็เลี้ยงลูกไปแล้วผีไปตอนคู่หวยกินน้ำวันก็มันใช่ขึ้นมาแล้ว หัวกะกัดหญ้าเจ้าคุณโอเวทนา แล้วมันแรงปลื้อข้าวกลาหน้าเกลือไอ้ไรไม่มีสักตนหนึ่งในหน้าแรงเกลียงแป้ว กันนี่หญ้าสักตนนี้หัวกินกันลำบากต้องคุดหัวหญ้าคุณไปล้างให้กิน มันเวทนาเจ้าหน้าโรง แต่ต่อไปหน้าต้องพยายามอบรมลูกให้จับปากกาจับดินโซ่เสียเถิด ดีดลูกขิดเสียเถิด อย่ามาจับดามโจบอย่ามาจับบ้างยามจับไม้ทุงเลย แม่พอจะไปแล้วลูกนะแม่ก้าวแก้วแม่อยู่ ลูกอยู่กับแม่นะมึง แม่คนดี แม่ก้าวแก้วมาเลยลูกลูกแม่ไม่เคี้ยวลูกแม่ไม่กวนลูกแม่คนดีลูกอยู่กับแม่นะมึง ตายโยงกูไปทุด ได้ยินเสียงเมียจับลูกแบบนั้น กูชาดเดินสมองเย็นตึก นี่แหละเมียที่ดีไม่ต้องลูกช่วยห้ามพี่น้องน้ำใจสำคัญ ก็ว่าแล้วว่าเมียรูปห้ามเหมือนพระอินทร์ไม่ใช่เอาไปล้างกินได้ ถึงจะตัวดำเหมือนตัวร้ายแต่ขอให้น้ำใจดี มันออกที่กิมโค้งเรา นี่ต่อไปหน้าผู้ยิ่งให้ช่วยห้ามเหมือนอย่างเทวดา อีเหมารับรองว่าฉันไม่เอาเคยแล้วนอกจากอีกิมโค้ง ให้รวยเป็นมหาเศรษฐีกอบโกยทรัพย์มาให้ก็ไม่เอาแล้ว มันเดือดร้อนเปล่าๆไว้นี่มันเป็นทุกข์แล้วถ้าไม่ได้คนมันอีกิมโค้ง มาเดินย่อแต่ชวนถ้าย่อให้เมียควังกลัวเมียอืด แม่วัวก็ไม่รู้มันรีไปข้างน้อยลาวันนี้เวทนาตากำนักหน้า นี่แหละพอเราดูแรงกันแล้วชาวนาเราเวทนานักหน้าแหละ ไอ้ร้อย นู่นมันได้ชุ่มวิดน้องเสียแล้ว แม่เมื่อเที่ยงว่าน ประชุมกันปากน้องน้ำพอดีต่างคนต่างหยิกหัวไม้กินน้ำกัน สั่งไปแล้วสั่งไปลาวไว้บอกเด็กบอกเล็กทุกคนในห้ามปรามมันว่าอย่ามาวิทอย่ามาวาดอย่ามาโทนอย่ามาทุ่ม เพราะน้ำน้องนี้ไว้ชายเผื่อเป็นสาธารณะทางหมู่บ้าน เด็กไก่ไรแค่มันทนมาวิทเชื่อ ปลาอย่างมากะแกงร่องแกงนี่มาทำลายความทุกข์ เดี๋ยวก่อนคู่งัวคอยถูรามไปแหล่โมวิดน้องเดียวก่อน เด็กไก่เลย ขันเม็ดก็ไม่ใช่ งูราดน้ำเข้า เหนื่อย คุณนาขา อะไรที่คุณใจดำถึงอย่างนี้ ไม่รู้มาวิทย์ทำไม ไม่สงสารกันบ้างเหรอ มึงงันใจดำไม่ต้องสารคนแก่ จ้าพุทโธลูกเคย ผ้าติดตัวกับไม้ตักพื้น วิ่งริงริงมากลางถุง ตายห้องกู ไม่ใจเฉยไม่ใจกุยลักหน้าเลยไอ้นัด มาเล่นลุงน้องน้ำว่าไม่ผักโอรสนี่กันน้ำเท้านี่กูซาดผงเปล่าออกแอง ขึ้นหมายกูเล่ที่ตามนี้ดีว่ายายคนแก่เหนื่อยนี่ อะไรก็ไม่รู้มาพูดแบบนี้ว้ยละอายชิบหาย มึงกลัวอายกูไม่กลัวเสียแรงเทีย ตายห้องกูตื้อว่าเวียดนามแบบนี้ดีว่าไปเสียโรบบาทไอ้เผื่อนเหยียบตีน ตายเป็น เวียดนามเล่ใบเจ้ยเผื่อนไม่เสกเลยแล้ว ว่าไม่ผักโอรสนี่มึงไม่ขึ้นมาตะ น้ำเท้านี่ไม่ทันคำนี่กูวิทย์ไอ้ตังขุมอยู่เลย ไม่ผักโอรสนี่ อะไร ที่ใจดำอย่างนี้ใจดำไม่ใจดำไม่รู้นี่ ตายโอ่งไปสิกูวิทย์เล่นหนอนแหละ ใช่เหนื่อย ว่าเคย นึกว่าเด็ก เขาแล้วไอ้เท้าเองนะ ไอ้ทอง แรก จังไอ้ทองนะ วันเถียงว่ากูพูดกับใครไอ้ทอง วายสั่งเด็กสั่งเล็ก ว่าอย่าลุงวิทย์อย่าลุงวาดอย่าลุงทรงอย่าลุงทรอนอย่าลุงชุ่ม นามไว้ชายเผือเป็นสาธารณะของหมู่บ้าน มึงน่าคิดมั่งแม่ตรงว่ามึงพลอยเดือดร้อนทั้งครอบครัว แต่น้ำมีจักป้าออมลูกมึงนี่ไอ้ตรง อย่าว่าเอิญไกลมึงตรงเหมาน้องนี่ น้ำมัวกินกับน้องนี่น้ำใจกับน้องนี่ และนี่มึงมาวิทย์มึงไม่เดือดร้อนมั่งไอ้ตรง แล้วไม่เดือดร้อนเท้าแต่มึงนะทั้งหมู่บ้านนะเพราะทั้ง หมู่บ้านนี่น้ำยังแต่น้องกูเท่านี้ มันพันเพื่อไอ้ทองมึง ไปเห็นกับปลาแกงร่องแกง จานจะนักน้อง ไอ้แก้วอยู่ตรงเปรตไหนเห็นไหนเห็นครับ กูไปตอนกูหัวแล้วได้ยินเสียงนั้นมาเล่ราดน้ำข้าวข้าวอยู่ ขันเม็ดก็ไม่ใช่ ฮะไม่ทันไอ้แก้ว แล้วมันพันปลื้อนี่ไอ้ทองมึง มาเห็นกับปลาแกงร่องแกงนั้น เอ้ไอ้แก้วมึงอย่าพูดมา มึงเอาแต่แก้วปลาไม่ใช่กูว่างเอา ไม่ว่างเอาเลยมึงวิจัยนี่เรื่องกูนี่ไม่ต้องพูดมากเนี่ยแกมึงไปพ้น กูไปไหนนี่กูไม่ให้มึงวิทนี่ กูมีสิทธิ์นี่น้องกูนี่ไอ้ทอง กูเสียขาน้ำมันดินอยู่นี่ กูไม่ให้วิท มันพันเปลือยแก กูเอาน้ำชายนี่ ไอ้เรื่องปลากูไม่ได้คำหนึ่งเลย กูประสงค์ว่างน้ำไว้ชาย ถ้าพนันไอ้แก้วมึงไปแล่น้องน้อยน้ำยัง ตายโอ้งกูวิทย์ไอ้นี่เองเลยต่อเช้ากูห้ามมาใส่มึงเต็มทีแล้ว พันเปลือยทองนี่อยู่นี่ ไอ้ปลาก็ไม่เอาฮะ แล้ววิทย์เองแล้วห้ามน้ำน้องอื่นมาใส่ไอ้เหล่านั้น มึงเรื่องไอ้ไรเนี่ยตรงว่าเรื่องกูเนี่ยแกอย่าพูดสิ่งเดียวนี่ ไม่ไอ้ตรงว่ากูไม่ให้วิทย์เด็ดขาด นี่ถ้ามึงยังขึ้นวิทย์ไปเลยกูไปห้ากำนั้น ไอ้แกทำลายหานายกู ว่าข้าวกูพึ่งว่านลงคอบน้องมึงวิทย์นามไปพอเอื้อเดือดทำให้เม็ดข้าวกูพู ตายโอ้งกูคงมึงด้านนี้แหละทองช่องกระทงนะ คือบุกรุกทำลายทรัพย์ มึงเชื่อไว้ตายทอง ทั้งติดร่างทั้งเที่ยวเอินนะ กูเล่มเลงว่าเสียโรบาทลำลำตายโอ้งมึง คุณนาขา ผู้ที่มีใจสงสาร ช่วยเหลือด้วยนะ นูเด็กไอ้ไรลงไปลอยคออยู่ แม่ ไอ้ไรแกมันปลอมใจกันเหมือนนั่น ไอ้นี่วิทย์ไม่ทันแห้งนี่นู่ลงวนแล้ว ไม่ใช่เด็กบ้านเราเนี่ย เด็กไอ้ไรอ่ะ ฉันเองสามาวดี ราชธิดาสาวแห่งกษัตริย์นครทันตปุระ แล้วลูกกระชัดไอ้ไรมาเที่ยววนน้องอยู่ลง ฉันทำทานกับคนจน พ่อเขาโกรธ ก็ได้เปลือยกายไล่หนูมา ไม่มีสิ่งอะไรที่จะปกปิดความละอายแม้แต่สักนิดเดียว ฉันวิ่งผ่านทุ่งนา ต้องการไม่ให้เจอใคร แต่เป็นประเคราะห์อะไรของฉันอย่างนี้ มาเจอนาคนนี้ กำลังต้อนฝูงคออยู่กลางทุ่ง เมื่อเห็นฉัน ก็เลยทิ้งฝูงคอไปสกัด ไม่รู้ก็จะจับหรือจะทำอะไร ฉันไม่มีที่ ปกปิดความละอายก็ได้วิ่งลงในหนองน้ำ อะไรนะคนนี้มาใจดำถึงอย่างนี้ยังซ้ำวิธี แมว ใจหายวับ แล้วกระซัดไอ้ไรแกใจดำถึงอย่างนั้น ลูกทำทานนี้มาเปลือยกายลาย แล้วพอดีมาพบเขาก็ไปอุบาทนี่แล้ว ก็ว่าไม้ลมมันข้ามได้คนลมไม่ให้ข้ามไม่ตรง เฮ้ยนี่แกมึงเรียนอุบาท มึงนี่สรุปแล้วไม่ใช่มนุษย์อันแท้ได้เลยไอ้ตรง เป็นแต่มนุษย์ซาเปโตมนุษย์ซาตีลาโพมนุษย์สัตเดรัจฉาโน ตัวเป็นคนใจเป็นสัตว์ อย่าวายช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก เพื่อนวิ่งลงในน้องน้ำเลยยังไปวิดเลย ไอ้ทองขึ้นจากเชิงร่างขึ้นตามดีอะน้อง ไม่ขึ้นกูตีหัวแหกในเชิงร่างวันนี้ ให้เชื่อว่ากูมีสิทธิ์น้องในหน้ากูไอ้ทองนะขึ้นไอ้ทอง จับแข่งใจ แม่มหยัด ไม่ใช่น้องเรา กูไรไม่ออกถ้าน้องกูใครอย่ามาแบ่ง ไม่ต้องมาเย้ย แต่องค์นี้น้องเพื่อน องค์ยิ่งขับ ขา ขึ้นมาเด็ดนะครับ อย่าลงไปลอยคออยู่นานนานตาน้องนี่ปลิงยังครับ ไม่รู้จะขึ้นมายังไงไม่มีผ้านุ่ง โอ้จริงกูก็ชวนให้ลืมไปเสีย จ้าพุทโธ เรามันเป็นคนที่สงสารคน เหยียดผมเสียได้เลยฉีกผ้าทุ่งกูเลยแกพอได้ปกปิดความละอายชั่วคราว และก็นำไปบ้าน เอาเลยครับผมจะฉีกผ้าหนุ่งผมโยนลงไปให้ แล้วองค์ยิ่งได้ปกปิดความ